ธรรมบทภาคที่ 4 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะ ตอนที่ 5 นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าที่ 17 เริ่มตั้งแต่เตปิวานิชการาชกุลังเป็นต้นไป วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเตปิแม้เหล่านั้นคันตวาไปแล้วราชกุลังสู่ราชตระกูล อโรจาปิตวายังบุคคลให้กราบทูลแล้วรัญญาปหิตาศาสนังซึ่งข่าวสารอันพระราชาส่งไปแล้ววจเนคันเมื่อดำรัสว่าวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาคัจฉันตุจงมาอิติดังนี้ เทวิยาอันพระเทวีวุตเตตรัสแล้วปวิสิตวาเข้าไปแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วอัทังสุได้ยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่ง อัฏฐครั้งนั้นเทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตัดถามแล้วเนวานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น เนตัวนี้โยกคำว่าวานิชเกมานะครับ ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเหอวท่านทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วอัฏฐะย่อมเป็นกิงกรณาเพราะเหตุอะไร อิติดังนี้ ตรง อาคตัตถาติตรงนี้แยกเป็นอาคตาบวกอัฏฐะบวกอิตินะครับอัฏฐะตัวนี้แปลว่าย่อมเป็น เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่า มะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย รัญญาปหิตาเป็นผู้อันพระราชาส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักตุมหากังของพระองค์ทั้งหลายอัมหาย่อมเป็น กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายเทถะขอจงพระราชทานสตสสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลาย ตีนิสาม โนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย พนัถะ ย่อมกล่าววจนังซึ่งคำอติพหุงอันมากเกิน กิงกรรมังอันว่ากรรมอะไร ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายกตังกระทำแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชานว่าพระราชาปะสันโนทรงเลื่อมใสแล้ว โว ต่อท่านทั้งหลาย กัสมิงการเนในเพราะเหตุอะไร มังยังเราทาเปสิให้พระราชทานแล้วท่านังซึ่งทรัพย์ เอตกังมีประมาณเท่านี้ อิติดังนี้ เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวี กินจิกัมมังอันว่ากรรมอะไรอะไรอันยังอื่น อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลาย กตังกระทำแล้วณหามิได้ ปณะแต่ว่ามะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย อาโรจะยิมหา กราบทูลแล้วศาสนังเครื่องข่าวสารรัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตถามแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปณะก็ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายสักกาอาจอาโรเจตุงเพื่ออันบอกไม่หังปิแม้แก่เราหรืออิติดังนี้ เตวานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวี อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลาย สักกาอาจ อาโรเจตุงเพื่ออันกราบทูลตุมหากังแก่พระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวเทถะจงบอกอิติดังนี้ เตวานิชการว่าพ่อขาทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่าเทวิข้าแต่พระเทวีพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปปันโนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วอิติดังนี้ สาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้นั้นสุตวาทรงสดับแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น ปีติยาพุทธสรีรา มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว ปุริมะนเยนะเอวะโดยในอันมีในก่อนนั้นเทียวตามในอันมีในก่อนนั้นเทียวอสลักเขตวาไม่ทรงกำหนดแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรติกตุงสามครั้ง สุตวาทรงสดับแล้วปะทังซึ่งบทว่าพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอิติดังนี้จตุทวาเรในวาระที่สี่ ปุชิตรัสถามแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย กิ่งอันว่าอะไร รัญญาอันพระราชาทินนังพระราชทานแล้วปะเทในพระบทอิมัสมิงนี้อิติดังนี้ เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวีสตสสังอันว่าแสนแห่งทรัพย์รัญญาอันพระราชาทินนังพระราชทานแล้วอิมัสมิงปะเทในพระบทแม้นี้ในพระบทนี้ อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย กัมมังอันว่ากรรมอนุชวิกัง อันสมควร รัญญาอันพระราชา สุตวา ที่จริงประโยคนี้นะครับต้องรวบแปลนะครับตั้งแต่เอวรูปังเอวรูปังศาสนังสุตวาตุมหากังสตสาสังททมาเนนะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำแปลคำว่าผู้ออกมาจากคำว่าททมาเนนะนะครับเป็นวิเศษณะของรัญญา ททมาเนนะผู้ สุตวาทรงสดับแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปททมาเนนะ พระราชทานอยู่สตสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ ตุมหากังแก่ท่านทั้งหลาย กตังกระทำแล้วณ หาไม่ได้ ตรงนี้นะครับกัมมังเป็นประธานนะครับแล้วก็กตังเป็นกริยาคุมภาคนะครับตรงคำว่านานุชวิกังแยกออกเป็นนะกับอนุชวิกังนะครับอนุชวิกังแปลว่าอันสมควรนะครับแล้วก็มีนะปฏิเสธ นะตัวนี้ปฏิเสธนะครับสัมพันธ์เข้ากับกตังนะครับ แล้วก็ตรงเอวรูปังสัตนังสุตวาตุมหากังสตสาสังทัทมาเนนะนะครับตรงนี้ในบางสำนวนจะแปลว่า ผู้เมื่อออกมาจากมานะปัจจัยตัวนี้ครับผู้เมื่อ สดับแล้วซึ่งข่าวสารอันมีอย่างนี้เป็นรูป พระราชทานซึ่งแสนแห่งทรัพย์แก่ท่านทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เลือกแปลนะครับสำนวนที่ จะเลือกเอาสำนวนไหนที่มันสามารถถูกต้องนะครับแล้วก็แปลได้โดยง่ายนะครับก็เลือกเอานะครับ หิ ก็ อาหังอันว่าเรา ธัมมิจะให้สตสาสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีนิสาม ทุกตาปนากาเรในเพราะบรรณาการแห่งบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งยากมะมะของเราโวแก่ท่านทั้งหลาย กิ่งศาสนังอันว่าข่าวสารอะไร อปรังอื่นอีกตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาโรจิตุงกราบทูลแล้วอิติดังนี้ เตวนิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาโรเจสูงกราบทูลแล้วศาสนานี้ซึ่งข่าวสารทั้งหลายทเวสองอปรานิปิแม้อื่นอีกว่า ศาสนาอันว่าข่าวสารอิทังจะนี้ด้วยอิทังจะนี้ด้วยอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี ปีติยาพุทธสรีรามีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วปุริมะนเยนะเอวะตามในอันมีในก่อนนั่นเทียว อสนเขตวาไม่กำหนดแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรติกตุงสามครั้ง สุตวาทรงสดับแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวจตุถวาเรในวาระที่สี่ บุคลังทรงยังบุคคลทาเปสิให้พระราชทานแล้วสตสาสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีนิสามตีนิสาม วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น เตวานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ละพิงสุได้แล้วสตสาสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายทวาทศะ12สัพพานิทั้งปวง เอวังด้วยประการฉนี้ อถะครั้งนั้นเทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วเนวนิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายราชาว่าพระราชาคโตเสด็จไปแล้วกะหังณที่ไหนอิติดังนี้ เตวนิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่าเทวีข้าแต่พระเทวี ราชาว่าพระราชาวัตวาตัดแล้วว่า อาหังอันว่าเราปปชิตสามิจักบวชอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดา อิติดังนี้คโตเสด็จไปแล้วอิติดังนี้ เทวิอันว่าพระเทวีเทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วว่า ศาสนังอันว่าข่าวสารกิงอะไร เตนะรัญญาอันพระราชานั้นทินนังพระราชทานแล้วไม่หังแก่เราอิติดังนี้ เตวานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่ากิระได้ยินว่าอิสริยังอันว่าความเป็นใหญ่สัพพังทั้งปวง เตนะรัญญาอันพระราชานั้นวิสถังทรงสละแล้วตุมหากังแก่พระองค์ทั้งหลาย กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอนุภวัฏะขอจงเสวยสัมปติงซึ่งสมบัติยถารุจิยาตามความพอพระใจ ตามความพอพระทัยอย่างไร อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปณะก็อมจารว่าอมาตทั้งหลายคตาไปแล้วกะหังณที่ไหนอิติดังนี้ เตวานิชการว่าพ่อขาทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวี เตอมจาเตปิอมจารว่าอมาตทั้งหลายแม้เหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายปปชิตสามารถจักบวชสัททิงกับรัญญา เอวะด้วยพระราชานั้นเทียว อิติดังนี้คตาไปแล้วอิติดังนี้ สาเทวีว่าพระเทวีนั้น ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วภริยาโยซึ่งภรรยาทั้งหลายเตสังอมจานังของอมาตทั้งหลายเหล่านั้น อาหะกล่าวแล้วว่า อาหะตรัสแล้วว่า อัมมาแนะแม่ทั้งหลาย สามิการว่าสามีทั้งหลายตุมหากลางของเจ้าทั้งหลาย วัตวากล่าวแล้วว่า มยังว่าเราทั้งหลายปปชิตสามะจักบวชสัตทิงกับรัญญาด้วยพระราชาอิติดังนี้ คตาไปแล้ว ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายคริสตาจักธรรมกิงอย่างไรอิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวีปนะก็ ศาสนังอันว่าข่าวสาร กิงอะไร เตหิอมัจเจหิ อันอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นปหิตังส่งไปแล้วอัมหากังแก่ข้าพงทั้งหลายอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่า กิระได้ยินว่าสัมปติอันว่าสมบัติอัตโนของตนเตหิอมัจเจหิ อันอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นวิสิทธาสละแล้วตุมหากังแก่เจ้าทั้งหลายกิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายปริพุนชทะจงใช้สอย ตัง สัมปติงซึ่งสมบัตินั้นยถารุจยาตามความชอบใจอย่างไร อิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปุจฉิงสุถามทูลถามแล้วว่า เทวิข้าแต่พระเทวีปนะก็ตุมเหอันว่าพงทั้งหลายกริสถาจักธรรมกิงอย่างไรอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่า อัมมาแนะแม่ทั้งหลาย ราชาว่าพระราชาโสนั้นสุตวาทรงสดับแล้วศาสนังซึ่งข่าวสาร ทิโกวะยืนแล้วเทียวมัคเคในหนทางภูเชตวาบูชาแล้วรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสามสตสหัสเสหิด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีหิสาม ปหายะละแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติ เขละ ปินดังวิยะ ราวกะว่าก้อนแห่งน้ำลาย วัตวาตัดแล้วว่าอาหังว่าเราปปชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ นิคันโต เสด็จออกไปแล้วตาวะกร ปณะส่วนว่า รัตนานิอันว่ารัตนะทั้งหลายตีนิสามมยาอันเราสุตวาฟังแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม ปูชิตาหิบูชาแล้วสตสหัสเสหิด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายนวหิเก้าปณะก็ สัมปตินามะชื่ออันว่าสมบัติเอสานั่น ทุกขาเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์รัญโยเอวะแก่พระราชานั้นเทียวโหติย่อมเป็นนะโขหาไม่ได้แล ทุกขาเอวะเป็นเหตุนำมาซึ่งทุกข์ไม่หังปิแม้แก่เรา โหติย่อมเป็น โกอันว่าใคร ปฏิทิตวาคุกแล้วชนุเกหิด้วยเข่าทั้งหลายคันหิสติจากรับ เขระปินดังซึ่งก้อนแห่งน้ำลายรัญโยฉัตทิตัง อันพระราชาทรงทิ้งแล้ว มุเขนะด้วยปาก อัตโถอันว่าความต้องการสัมปติยาด้วยสมบัติ อาทิมีอยู่ไม่หางแก่เรานะหามิได้อหังปิแม้นว่าเราอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาคันตวาไปแล้วปปชิตสามิจักบวชอิติดังนี้ ตาอิทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกราบทูลแล้วว่าเทวีข้าแต่พระเทวีมะยังปิแม้นว่าหม่อมฉันทั้งหลาย ปปชิตสามะจักบวชสทิงกับตุมเหหิเอวะด้วยพระองค์ทั้งหลายนั้นเทียวอิติดังนี้ เทวีนว่าพระเทวีอาหาตรัสแล้วว่า อามาแน่แม่ทั้งหลายสเจท่าว่าตุมเหนว่าเจ้าทั้งหลายสโกธาย่อมอาจใสสาธุอันว่าดีละ อิติดังนี้ ตาอิทิโยนว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวีข้าแต่พระเทวีมะยังอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายสโกมะย่อมอาจอิติดังนี้ เทวีนว่าพระเทวีอาหาตรัสแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหนว่าเจ้าทั้งหลายเอถะจงมาอิติดังนี้ ปุคลังยังบุคคล โยชาปิตวาให้ประกอบแล้วรัฐศาสังซึ่งพันแห่งรถ อารุยหะเสด็จขึ้นแล้วระถังสู่รถ นิคมิตวาเสด็จออกไปแล้วสัตทิงกับตาหิอิทิหิด้วยหญิงทั้งหลายเหล่านั้น ทิสวาทรงเห็นแล้วปัทมนทิงซึ่งแม่น้ำที่หนึ่งอันตรามะเคในระหว่างแห่งหนทาง วจนังอันว่าพระดำรัสรัญญาอันพระราชาปุถถังตัดถามแล้วยถาฉันใด ปุชิตวาตัดถามแล้วตถาเอวะฉันนั้นเทียวสุตวาทรงสดับแล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วสัพพังทั้งปวง วัตวาตัดแล้วว่า ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายโอโลเกถะจงแลดูคมนามคังซึ่งหนทางเป็นที่ไปรัญโยแห่งพระราชาอิติดังนี้ วจเนคันเมื่อคำว่า เทวีข้าแต่พระเทวีมะยังอันว่าหม่อมฉันทั้งหลายนปัสสามะย่อมไม่เห็นปัทวรัญชังซึ่งรอยแห่งเท้าสินทวานังของม้าสินทบทั้งหลายอิติดังนี้ ตาหิอิทิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว จินเตตวาทรงดำริแล้วว่าราชานว่าพระราชากตวาทรงกระทำแล้วสัจจกิริยัง ซึ่งสัจจกิริยาว่า อาหังอันว่าเรานิคันโตเป็นผู้ออกไปแล้วอุทิศะจอจงรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสามอัสมิย่อมเป็น อิติดังนี้คโตเป็นผู้เสด็จไปแล้วภวิสติจักเป็นอหังปิแม้นว่าเรานิคันตา เป็นผู้ไปแล้ว อุทิศะเจาะจงรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสาม อัมหิย่อมเป็น อิทังอุทกังอันว่าน้ำนี้ มาอโหสิอย่าได้เป็นแล้ว อุทกังวิยะราวกะอันว่าน้ำ อานุภาเวนะด้วยอนุภาพ เตสังตินังรัตนานัง เอวะ แห่งรัตนะทั้งหลายสามเหล่านั้นนั่นเทียว อิติดังนี้ อนุสริตวาทรงตามระลึกถึงแล้ว คุณังซึ่งคุณรัตนานัง แห่งรัตนะทั้งหลายตินังสาม เปเสสิทรงส่งไปแล้วรัฐสหัสสังซึ่งพันแห่งรถ อุทกังอันว่าน้ำปิถิปาสานะสริสังเป็นเช่นกับด้วยแผ่นหินมีหลัง อโหสิได้เป็นแล้ว อัคคะคะเนมิวัตติโย อันว่าปลายแห่งเพลาและเกลียวแห่งกงทั้งหลาย จักกานังแห่งล้อทั้งหลาย นะเตมิงสุ เอวะ ไม่เปียกแล้วนั่นเทียว เทวีอันว่าพระเทวี อุตริเสด็จข้ามขึ้นแล้วณทิโยซึ่งแม่น้ำทั้งหลายทเวสาม อิตราปิ แม้เหล่านอกนี้ อุปาเยนะโดยอุบาย เอเตนะเอวะนั่นนั่นเทียว